ผ่านมาเจออีกทีมงานครับผม คันนี้ เจ้าของ ทีมงานครับ เจเล็กหรือว่าผู้ใหญ่เล็กครับผมวันนี้ก็ มาลงงานอยู่แถวทุ่งใกล้ๆบ้านนะครับผม อันนี้ คลิปก่อนนี้ผมไปถ่ายสายันตรงนี้ครับผมเพราะว่าบ้านสายันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ วันนี้มาดูรถอัดฟางของเจเล็กครับผม เจเล็กขับเองครับผมคันนี้ เจเล็กเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เอาก้อนมา ทอยมาส่งนะครับผม น่าจะ แบบนี้ก็22 บาทครับพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูครับผม โอ้
เรียกไปเลยอนุมัยละติดพอเลยวง
นี่ใช่ไหมในหน้า
นะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอา วันนี้ พาเพื่อนๆมาชม
ครับเพื่อนมาชมอัดฟางครับ
เอามา ลงตรงนี้เหรอ
ครับผม ไอ้อัดฟาง
อ๋อ
ไอ้ ผู้ใหญ่ขับรถ ไอ้อัดฟางครับ
<laughs> นายหน้านี่พูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าทำงานเก่งครับผม
โอ้ เนรัดเนร
<coughs> อันนี้ ผู้ใหญ่เล็กขับเองนะคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นรถ ต่อเองครับผม ผู้ใหญ่นี่ขับเองครับสุดจัดเลยครับผม ลงไหนต่อทุ่งไหนต่อ
ตรงนี้ครับตรงนี้ต่อยาวไปนู่นเลยครับ
อ๋อ โอ้ โห
โอ้ยตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้ว <laughs> ผู้ใหญ่ นี่แหละครับพื้นที่นาแถวบ้านเราครับผม มันก็ มีลูกคลื่นลูก ก้อนดินนะครับ ต่างจากแถวภาคกลางครับผม ถ้าแถวภาคกลางนี่วิ่ง นาแปลงหนึ่งนี่โอ้โห20 ไร่นะครับ ทุ่งนา แต่ว่าแถวบ้านเรานี่1 ไร่2 แปลงก็มีครับผม อันนี้ผู้ใหญ่ครับผม คันนี้ขึ้นเองครับผม ของผู้ใหญ่เล็กครับ ใช้ตู้ของจอห์นเดียร์ครับผม โดยมากก็ผู้ใหญ่ก็จะเน้นเล่นของจอห์นเดียร์ครับ 342A เอา ทีบ โอ้ ลงกันแบบนี้เลยครับ ตัวนี้สเปคช่วงล่างก็เป็นห้อง10ครับผม ห้อง10สเปคไม่ค่อยใหญ่ครับผม แต่ก็ ถือว่าคล่องตัวครับผมรุ่นนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ นี่ครับ แหมดูเหมือนขับง่ายครับผม คล่องตัวมากครับตัวนี้ เขาเรียกว่าทอยฟางครับผมทอยฟางก็ก้อนละ ประมาณ22หรือเปล่านะเดี๋ยวเราเข้ามา สอบถามทางผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ใหญ่เย็น ไม่ใช่ลังเยอรมัน
ทีมงานนี้สุดจัด
เห็นมั้ยนะ
นะครับผม
ไป แม่น่ารู้
อัดอยู่ในทุ่งแถวนี้นะครับผม ใกล้ๆกับบ้านน้องสายันนะครับ อันนี้ก็ในหน้าเอามาครับผม สายันน่าจะงานเยอะครับผมช่วงนี้ งานอัดก็ไม่ทันกันครับผมเร่งรีบ ก่อนฤดูฝนนะครับผม ฤดูฝนมาแล้วก็ฟางก็เสียหายเลยครับผมเสียหายหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ
67 67
นับดีๆนะอย่าให้ลงนะ ผู้ใหญ่ ไม่เหนื่อยวะ <laughs> สงสัยไม่ได้ยินครับผมเสียงเครื่องจักรดังมากครับ ก็เดี๋ยวเอาฟาง
นี่หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
ออกก่อนนะครับ
ยังครับ อ๋อพี่ยังไม่หมดอีกอ่ะ ยัง
ฟางนี่ก็ประมาณเม็
ตรงนี้สอง
ดยี่ครับผมขนาด
ยาวไปนู่นน่ะ ของผมนี่นะ มันสู้อ่ะไม่เอาเจ้ามาพูดกันนะ ฟังนั้นน่ะเขาขุดมาแล้วครับ ฝั่งนู้นขุดมาแล้ว ผมไม่เอา แต่ของผมนะขุดมาแล้วนะแต่ของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันของพ่อน่ะ
โอ้
แต่กี้ต้องแต่เองยังโกรธ
ดีครับผม
เน่งจะมือตัวตะปีนัด
ถ้าได้จอดก็ผู้ใหญ่ก็เป่าเลยครับผม
ก็นะเวตามหน่อย
ทำความสะอาด
แต่เกี่ยวแม่
บ่อกรองหม้อออยนะครับไม่ให้มีฟางเข้าไปเกาะนะครับ
จอดนะ
เราเจอตามคิวเอง
นู่นตัวปรามเกิน
อร่อย
นี่ครับอันนี้ได้กี่ก้อนครับ 67 67
67 ก้อนครับผมเที่ยวนี้ครับ
อันนี้67นะ
<laughs> โอ้ เจอกันอีกแล้ว กลับช่วงไหนครับผม
อีกไม่กี่วันแล้วจ้ะมาอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งอ๋อ
มีงานที่สุพรรณรออยู่
มีงานที่สุพรรณรออีกโอ้ คันนี้ไอ้ VFC ถามว่า ผู้ใหญ่ทำขายด้วยไหม รถอัดอ่ะ
บอกว่าให้ต่อขายอะตอนนี้เราไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
อะไรก็พร้อมแต่ตอนนี้เราไม่มีเวลา
อ๋อ
ก็เลยไม่ ขายอะ ไม่มีเวลา
คันนี้ต่อเองฮะ คันนี้ผู้ใหญ่ต่อเองเนาะ ส่วนคันนั้นของช่างรุน เขาสานิต
สานิต
รุนเจริญอ๋อครับ
ตาเดี๋ยวล่น
ฮะ โอ้อันนี้เครื่องฮีโน่ครับผม เครื่องใหญ่ครับ ฮีโน่ ไปเจอทีมงานลูกน้องโอ้ขับดีเหลือเกินนะ โอ้ดังเลย เห็นหลายช่องเขาไปถ่าย อันนี้ไปทางไหนต่อครับนี่ อ๋อทุ่งนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ตามไปดูครับผม นี่ผู้ใหญ่ครับเองครับ โอ้ ต้องจับดีๆนะ โอ้ <laughs> เก่งมากครับผม แรงไหน
ข้างหน้าชั้นไหมนะ
จ้า
แล้วก็มานี่
อัดเอาขึ้นมาไว้บนนี้
จ้าอัดมาไว้ตรงนี้แหละของพี่สาว
เส้นเดียวตรงมา เส้นเดียวใช่ไหม
เด็กแม่ที่คันจะที่ มา ไม่ใช่เข้าไปได้อะ
ไม่จะกลับบ้านดื้อๆจะอัดทิ้งก่อนเลย ไม่เป็นไร ล็อกนู่นเลยล็อกฝั่งนู่นอ่ะ
เอาไง
เอ๊ะเดินเดินเดินตัวโครตัวอยู่อัดสิ่งนี้นอนเลย เกิดน้องตัวสระ
เราจะเข้าเป็นวันโมงอยู่
เออ โม่คือไอ้ทุกไอ้ทุกไอ้
เดี๋ยว
เราอัดกันร้าย
ไปธุระวันหนึ่ง
อ๋อ ผู้ใหญ่จะไปไหนไปคอนถมเหรอ
จ้ะกลับบ้าน
รถไปด้วยไหม
จ้ะ
รถก็เอาไป
เปล่าจ้ะขับรถยนต์ไป
อ๋อ อ๋อ
พอดีมีธุระ
ตรงนี้มันเดินตรงนั้นเอา
ตอนแรกว่าจะกลับ
เดินไปนี่ก็ได้แม่เดินตรงนี้ไปข้ามตรงนู้นเลย แต่นานี่มัน
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามชมครับผม
นายาวที่ไม่เกี่ยว ตรงนี้
เดี๋ยวประสานกันก่อนครับ
แนวนี่นะ
ว่าจะลงแปลงไหน อ่ะ ผู้ใหญ่เล็กครับผม ออกงานแล้วครับ คันนี้เท่าแก่ครับผมขับเองครับ เท่าแก่เป็นผู้หญิงด้วยครับผมดูว่าเขาเรียกกันเจ๊เล็กครับเจ๊เล็ก สุดยอดครับผม ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วครับผม เริ่มจวดแล้วครับ แบบนี้เขาเรียกว่าอัดทอยครับผม อัดทอยคืออัดขึ้น ชุดถาดวางฟาง แล้วก็เอาไปส่ง ที่ถนนนะครับ สภาพดินนี่โอ้โห เลนๆเลยครับ เรามาดูชุดอัดของเขาครับผม พักฟางดีมากครับผม แล้วก็วิ่งดีด้วยครับ คนไทยนี่วิ่งแทบไม่ทันครับ แน่นอนจริงครับผมคันนี้ ใครที่ไม่เคยเห็นการทำงานของเขาก็ มาชมคลิปนี้ได้ครับ ไวมากครับ วิ่งฟางดีด้วย สุดจัดเลยครับ รุ่นนี้จะมี ชุดคัดแยกข้าวด้วยครับผม สุดยอดครับ ระบบของเขาครับ
ลองไปตับเรา ดีไม่ม่วง
เอาชอบไปโดนข้าว